ดีครับ <laughs> สวัสดีครับแม่แม่ทุกคนครับ คิดถึงเสียงพี่แพนด้ากันไหมครับ คิดถึงเสียงพี่แพนด้ากันไหมครับ อยากได้ยินเสียงพี่ด้ากันไหมครับ เออ วันนี้พี่ด้าอารมณ์ดีมากครับ อารมณ์ดีมากๆเลยครับ พี่ด้าคิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ <laughs> คิดถึงไหมลูก หนูคิดถึงไหม ถึงไหม ถึงมากเหรอครับ พี่ด้ารักน้องไหมครับ รักแม่ไหมครับ รัก <laughs> รักแม่ที่สุดในโลกเลยเหรอครับ โอ้โห ชื่นใจจังเลย แม่ก็รักพี่ด้านะครับ เนาะ แม่ก็รักพี่ด้ามากๆนะครับ เนาะ เนาะ รักที่สุดเลยเนาะ <laughs> รักมากๆเลยเนาะ ใช่ปะ เนาะ เด็กชายกะเพราซนไหมครับ ซนไหมครับ ซน <laughs> อารมณ์ดีค่ะทุกคนวันนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ